ส่องความเทพ ‘อี กวานฮี นักบาสเจ้าเสน่ห์แห่งรายการ Single's Inferno สาม บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่จีบสาว ต้องบอกว่าตอนนี้หลายๆคนคงติดรายการ Reality Day สุดฮอตบน Netflix อย่าง Single's Inferno สาม กันงอมแงมแน่ๆเลยค่ะ และเมื่อวานนี้เนี่ยก็เพิ่งฉายตอนจบไป แต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือหนุ่ม ‘อี กวานฮี ที่เรียกได้ว่าเป็นดาวเด่นของรายการเลยทีเดียวค่ะก็แหมเพราะนอกจากฝีมือการจีบสาวขั้นเทพของเขาที่ทำเอาคนดูลุ้นจนนั่งไม่ติดว่าเขาเนี่ยจะได้ลงเอยกับใครกันแน่ เรื่องฝีมือการเล่นบาสเกตบอลของเขาก็ไม่ธรรมดาเช่นกันค่ะ เพราะหนุ่ม ‘อี กวานฮี นั้นเป็นนักบาสเกตบอลที่เล่นในระดับลีกอาชีพของเกาหลีใต้ ปัจจุบันเขาเป็นผู้เล่นของชางวอน แอล จี Sakers และเพิ่งจะลงเล่นเกมอาชีพครบ ห้าร้อย นัดไปเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะซึ่งผลงานชูตติ้งการ์ดของ ‘อี กวานฮี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ เขาลงเล่นไปแล้ว สามสิบเอ็ด เกม โดยมีค่าเฉลี่ยการลงสนามอยู่ที่เกมละ ยี่สิบเอ็ด นาที และมีค่าเฉลี่ยการทำแต้มอยู่ที่ เก้าจุดหก คะแนนต่อเกมค่ะ